1 กระบี่ 2 กรุงเทพมหานคร 3 กาญจนบุรี 4 กาฬสินธุ์ 5 กำแพงเพชร 6 ขอนแก่น 7 จันทบุรี 8 ไม่ต้องนับเลข เริ่มจาก กรุงเทพมหานคร กาฬสินธุ์ กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ ชุมพร เชียงราย เชียงใหม่ ตรัง ตราด ตาก นครนายก นครปฐม นครพนม นครราชสีมา นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ นคร ไม่ใช่ นนทบุรี นราธิวาส น่าน บึงกาฬ บุรีรัมย์ ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ปัตตานี พะเยา พระนครศรีอยุธยา พังงา พัทลุง พิจิตร พิษณุโลก